สวัสดีครับคุณผู้ชมครับบันเทิงวาไรตี้วันนี้นะครับบุมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับเขาบอกว่าจะมาจังหวัดสุพรรณเนี่ยจะพามาคลายร้อนกันเอ๊ะมันจะคลายร้อนได้ยังไงตลอดเวลาที่บุมขี่เจ้าเนี่ยเจ้าสกายแลบมาเนี่ยนะครับโอ้โหมันร้อนเหลือเกินนะคุณผู้ชมฮะตลอดทางก็มีแต่ทุ่งนา จะคลายร้อนได้ยังไงจริงๆคลายร้อนเนี่ยต้องไปนี่หัวหินอย่างนี้ฮะพัทยาไปภาคใต้แบบนี้ไปเจอทะเลถึงจะคลายร้อน แต่ว่าวันนี้เนี่ยบูมนัดกับเจ้าของสถานที่แห่งหนึ่งเอาไว้ ซึ่งเขาบอกกับบูมเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีวิถีชีวิตไทยและสายน้ำซึ่งแน่นอนฮะมีบ้านเรือนไทยอย่างแน่นอนมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่สำคัญมีแม่น้ำด้วยแม่น้ำที่นี่ก็คือแม่น้ำสุพรรณนั่นเองนะฮะซึ่งไหลรวมมาจากแม่น้ำท่าจีนคือเส้นเดียวกันเนี่ยแหละนะฮะเขาบอกว่ามีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวเอาเป็นว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปหากันก่อนดีกว่าว่าสถานที่แห่งนั้นอยู่ที่ไหนกันฮะไปฮะขี่สกายแล็บไปครับ อ่าเบรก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  โอเคตอนนี้เราถึงแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านสวนแผ่นดินแม่นะฮะเดี๋ยวเราลงกันก่อนดีกว่าแม่ ไหนฮะจะคลายร้อนได้ยังไงตลอดทางที่มาก็มีแต่ทุ่งนาคุณผู้ชมนี่มาถึงก็มีแต่บ้านทรงไทยมันจะช่วยบุมคลายร้อนได้ยังไงไหนกิจกรรมที่บุมทำ น้ำอยู่ไหนแม่น้ำอยู่ไหนเออว่าเราก็ต้องหาเจ้าของสถานที่แห่งนี้ก่อนเจ้าของบ้านสวนแผ่นดินแม่ก่อนไม่รู้เขาอยู่ไหนเนาะ พี่โสพลครับอ๋อนู่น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 พี่โสพลสวัสดีครับโอ้โห
หวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดี
พี่โสพลมานั่งรออยู่ตรงนี้นี่เองแต่พี่โสพลครับ
แม่ ร้อน ครับผม
เป็นไงบ้างฮะ
ฮะ
โอ้อากาศร้อนมากเลยพี่เขาบอกกันมาว่าจะมาคลายร้อนอยู่ที่นี่มันจะคลายร้อนได้ยังไงฮะเพราะว่าตลอด
ร้อนร้อนร้อนครับ มาถูกที่
ถูกที่ไหม
มาถูกที่แล้วมาถูกที่แล้วครับผม
ถูกที่ยังไงมันคลายร้อนยังไงตลอดทางที่ผ่านมาในบุมเจอแต่เรียกว่ามีทุ่งนา
อ่า
มีบ้านทรงไทยอย่างเดียวมันมันไม่หายร้อนนะพี่โสพล
ครับ เดี๋ยวด้านหลังของเราเนี่ยนะครับเราจะเปลี่ยนมิติอีกมิติหนึ่งเลยไปติดริมน้ำเลยนะครับแต่อย่างนี้มาถึงบ้านแล้วมาบ้านไทยแล้วเชิญเข้าขึ้นบนเรือนไทยก่อนดีกว่า
ครับ อย่างนั้นเลย อืม ครับ
เดี๋ยวผมต้อนรับด้วยน้ำ อ่านะครับ
อ๋อโอเคนี่แหละฮะได้เจอน้ำแล้วฮะต้อนรับด้วยน้ำ
ให้ ครับ ครับผม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ขึ้นมาอยู่บนบ้านเรือนไทยนะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นบ้านประธาน
อ่าเรือนประธาน
เรือนประธานนะฮะซึ่งตั้งอยู่ในบ้านสวนแผ่นดินแม่นั่นเอง
ครับผม ครับอ่ะ
นี่ฮะผมมองมานานแล้วนี่พี่โสพลไปเอามาจากในห้องน้ำให้ผมหรือเปล่า
แม่ไม่ขนาดนั้นเชิญจ้าเชิญเอาเย็นๆอันนี้
อ๋อ โอเคฮะนี่ฮะสมัยโบราณก็เราก็จะดื่มน้ำกันจากขันแบบนี้นะเย็นชื่นใจฮะ
อ่า เป็น ใช่ อ่าอันนี้ประทับใจเย็นครั้งที่หนึ่ง
อื
ครั้งที่หนึ่ง
ม โอเคได้อันนี้เจอน้ำแล้วน้ำนิดนึงก่อน
อ่าได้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 ใช่
พูดถึงกิจกรรมกันต่อฮะกิจกรรมที่นี่มีอะไรบ้าง
ก็คือ เรือเราทางนั้นคือเรือแจวโบราณ
ครับ ครับ
อาจจะอ่าแล้วก็มีจักรยานน้ำ
อือฮึ
เรือแคนูเรือคายักอ่า
กิจกรรมอยู่ตรงไหนยังไงเพราะตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกยังไม่เห็นน้ำเลยฮะ
ครับ เดี๋ยวเมื่อกี้คุณบูมมาเนี่ยคือเจอท้องทุ่งนา
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวอีกมิติหนึ่งที่สองที่ผมจะอ่าที่ผมจะพาไปนะเดี๋ยวเราเดินผ่านถ้ำไปเลย
ขี่ขี่สกายแล็บ นะฮะ มีถ้ำด้วย
ช่องอุโมงค์ถ้ำอ่าผ่านปุ๊บแล้วพอผ่านอุโมงค์ปุ๊บเนี่ยเห็นแม่น้ำเลย
อ่าฮะ ครับ
เห็นแม่น้ำก็จะเห็นแพริมน้ำเลยนะครับผมเดี๋ยวครับ
โอ้โหพี่โซนพูดขนาดนี้ไม่ไปไม่ได้แล้วครับพาผมไปหน่อยนะพี่โซนนะ
ใช่ครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับเอาไปด้วยเลยไปด้วยเลยอ่าเอาผม
ไปฮะเอานี่ไปด้วยไหมครับเอาไปด้วยนะเออติดตัวไปแล้วเนี่ย
ครับครับครับโอเคครับ
<laughs> ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะอย่างที่บูมกับพี่โสพลบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่อีกมิติหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเราอยู่กันตรงเป็นบ้านเรือนไทย
ใช่ใช่
อ่าฮะเป็นเรือนประธานนะฮะตอนนี้เราผ่านถ้ำมาพอผ่านถ้ำมาปุ๊บเนี่ยโผล่มาเป็นแม่น้ำสุพรรณเลย
ครับผม จ้า
อ่าจ้า
จ้าวัน
และอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะว่าเราจะพาคุณผู้ชมมาเล่นกิจกรรมคลายร้อนกันซึ่งตอนนี้เนี่ยบูมนั่งอยู่แล้วแหละตรงนี้ก็คือเรือเหมือนคายัก
ครับ
อ่าฮะจริงๆมีเรือหลายอย่างมากๆเลยเดี๋ยวบูมจะไปลองพายให้หมดเลย
ครับ
อ่าฮะพี่ไม่ไปกับผมเลยครับไม่ปล่อยปล่อยผมมานั่งคนเดียว
ไม่ไม่ละคุณบูมฉันส่งได้เท่านี้แหละ
จริงเหรอฮะ
จ้านี่คือมิติใหม่แล้วที่เหลือยังไงก็แล้วแต่คุณบูมไปสัมผัสกับใต้น้ำเลยอ่ะ
แล้วแต่เวรแต่กรรม โอเคเรามาลองดูบูมก็ไม่เคยเหมือนกันนะพายคายักในแม่น้ำจริงๆอย่างนี้
เชิญเลย อ่ะ มัน
ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้
นี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำ
หัวกระไดชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีเฮ้ย
มามามาสิคำคองรักกันรักกันเอาฮือเอาฮือ
มารักกันรักกันเออเออ นี่นะฮะเรากำลังจะ ล่องเรือไปทานอาหารกันในแม่น้ำสุพรรณเนี่ยนะครับแหมตอนนี้สตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่
มานี่กันดีกว่าฮะ ตรงนี้เมนูหลายอย่างเลยอย่างที่บอกว่าเป็นปลาซะส่วนใหญ่
ครับ ใช่
อ่าฮะมีอะไรเมนูอะไรยังไงบ้างฮะ
เป็นเมนูนี่เราจะเป็นเมนูปลาแม่น้ำทั้งหมดนะครับ
นี่ปลาแม่น้ำหมดเลยครับ
แม่น้ำที่อยู่แถวนี้แหละครับ ที่เป็นเรียกว่าเป็นอาหารแบบบ้านๆเรา
อืม ครับ
ทอดกระเทียมพริกไทยใจนักเลง
ขอลองกันแบบกลางตัว
อ่า
อือ อืม อร่อยครับ
ได้นะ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 ได้เลยทานได้เลยทานได้เลย
ทานได้เลยอ่ะเนี่ย โอ้มีเรือผ่านไปด้วย
อ่านี่ก็เรือ ที่แถวนี้จะมีจะมีเรือล่องที่แยกกันออกมาเนี่ยนะครับ นะครับ
เออ นะฮะ แน่นอนฮะตลอดทางเราจะได้เห็นเรือแบบนี้บ้างที่ต้องผ่านมาเพราะเขาจะมาล่องเรือ
ใช่ครับ ครับ
ชมวิถีไทย
อ่ากับสายน้ำ
และสายน้ำจริงๆนะให้พี่โสพลนะฮะฝากถึงที่นี่หน่อยบ้านสวนแผ่นดินแม่นิดนึงฮะเผื่อใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวได้มารับความสนุกบรรยากาศเย็นๆคลายร้อนแบบบูบ้างให้พี่โสพลฝากหน่อยฮะ
ครับ ครับก็ก็จะขอฝากอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าอ๋อถ้าใครต้องการมาเรียนรู้วิถีไทยนะครับกับสายน้ำนะครับยินดีครับที่บ้านสวนแผ่นดินแม่นะครับและเป็นโฮมสเตย์เรือนไทยนะครับ อยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพนะครับระยะทางประมาณเจ็ดสิบเก้ากิโลเองหรือเดินทางประมาณชั่วโมงเดียวถ้ามาไม่ถูกนะครับก็ติดต่อมาที่ผมได้นะครับให้เบอร์โทรได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับผมเชิญเลยฮะ
ครับอ่าศูนย์อ่าศูนย์แปดศูนย์ครับศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสามเก้าเจ็ดอ่าเก้าเจ็ดนะครับมาฟังสำเนียงสุพรรณคนสุพรรณมาเรียนรู้มาอยู่กับคนสุพรรณแล้วท่านจะบริการเองใช่ครับ
ใครที่สนใจอยากจะมาคลายร้อนกันหรืออยากจะมารับวิถีชีวิตไทยและสายน้ำสามารถมาได้เลยตามที่พี่โสพลบอกนั่นเองนะฮะเบอร์โทรก็สามารถโทรมาติดต่อได้นะฮะเอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกครับหิวมากครับคงต้องขอตัวลาไปพร้อมๆกับพี่โสพลเลยแล้วกันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สายน้ำ ครับผม ครับ ครับ โอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ